สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นวันที่2เวลา 8:42 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารหอประชุมธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 เป็นวันที่2ในการนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาตรีทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายจาก 18 คณะ 3 วิทยาลัย อาทิ คณะเทคโนโลยีทางทะเล คณะอัญมณี คณะดนตรีและการแสดง คณะการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร คณะสหเวชศาสตร์ และวิทยาลัยวิทยาการวิจัย และวิทยาการปัญญา รวม 3,298 คน จากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาด้านการศึกษา โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และการบริหารกิจการมหาวิทยาลัย ในปีการศึกษา 2566 มีนักศึกษาจากราชอาณาจักรกัมพูชา ในโครงการทุนพระราชทานความช่วยเหลือด้านการศึกษา แก่ราชอาณาจักรกัมพูชาตามพระราชดำริสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก 1 คน ปริญญาโท 2 คน และปริญญาตรี 6 คน ทุกคนได้นำความรู้และประสบการณ์ไปประกอบอาชีพ ตรงตามความรู้ที่ได้ศึกษามา สำหรับศูนย์ประสานงานอพสทมหาวิทยาลัยบูรพาตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรใน 7 จังหวัดภาคตะวันออกดำเนินงานให้คำปรึกษาจัดอบรมแก่โรงเรียนสมาชิกฐานทรัพยากรท้องถิ่นมี ISPG สถานีบูรพาเป็นฐานข้อมูลและเว็บแอปพลิเคชัน รวบรวมข้อมูลทรัพยากรชีวภาพ ทรัพยากรกายภาพ และมรดกทางวัฒนธรรมเป็นระบบสืบค้นที่ทันสมัย ช่วยให้เข้าถึงข้อมูลได้ง่าย อาทิโครงการการย้ายปลูกหญ้าทะเลเพื่อการสร้างระบบนิเวศ บริเวณชายฝั่งภาคตะวันออก พัฒนาการย้ายปลูกแบบแบรูเทคนิค ร่วมกับไม้ปักไขว้ปลูกหญ้าชะเงาใบฟันเลื่อย จากจังหวัดตราดสู่เกาะในอำเภอสัตหีบ ทั้งยังร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดตั้งศูนย์วิจัยพันธุ์ไผ่เศรษฐกิจที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี ส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากไผ่ดำเนินงานตามแนวทาง BCG โมเดลครอบคลุมการปลูกแปรรูปและเพิ่มมูลค่า มุ่งสร้างชุมชนนวัตกรรมต้นแบบ พัฒนาการจัดการไผ่อย่างยั่งยืน รวมทั้งสร้างจิตสำนึกอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคตะวันออกลานศิลป์ถิ่นบุรพาผ่านการแสดงหนังใหญ่ร่วมสมัย ปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตปัจจุบัน สร้างจิตสำนึกให้เยาวชนภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรม
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทานและประธานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์แก่นักเรียนนักศึกษาในเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เวลา 10:30 น.วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จไปยังห้องศรีอยุธยาทรงเป็นประธานในพิธีมอบถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่นักเรียนนักศึกษาที่ชนะเลิศการแข่งขันตอบปัญหาประวัติศาสตร์พระราชประวัติพระราชกรณียกิจและประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและเรื่องอักษรวรรณาธีระราชาธิบายชั้นประถมศึกษาตอนปลายได้แก่โรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จังหวัดภูเก็ตชั้นมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาได้แก่โรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีและถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแก่นักเรียนนักศึกษาที่ชนะเลิศการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นในหัวข้อความบันเทิงเชิงยุทธศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2567 ชั้นประถมศึกษาตอนปลายได้แก่โรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์จังหวัดภูเก็ตชั้นมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาได้แก่โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาในพระอุปถัมภ์ ในการนี้ประธานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ประจำปีการศึกษา 2567 แก่นักเรียนและนักศึกษาในเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวอย่างด้านความเป็นเลิศทั้งการเรียนดีและความประพฤติดี 22 คนและประทานเงินสนับสนุนกองทุนการศึกษาในเครือข่าย 22 แห่ง สืบสานพระปณิธานสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีเป็นปีที่ 14โดยมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาจัดการแข่งขันขึ้นเพื่อส่งเสริมการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยอย่างสร้างสรรค์เป็นรากฐานพัฒนาตนเองเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ
องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุตามที่มีพระบรมราชโองการประกาศพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะ 11 รูปเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ประกอบด้วย พระราชสิทธิเวทีเป็นพระเทพวัชรสิทธิเมธีศรีสังฆกิจวิธานศาสนพานธุราธรมหาคณิตศรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 5 รูปพระศรีวัชรวิสุทธิ์เป็นพระราชวัชรคุณบัณฑิตสุวิธานปริยัติกิจมหาคณิตศรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดด่านในจังหวัดนครราชสีมามีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 4 รูป พระศรีธรรมภานีเป็นพระราชวัชรธรรมวาทีตรีปิฎกวิภูสิทธิ์มหาคณิตศรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 4 รูป พระมหาชำนาญมหาชาโนปริญญาธรรม 9 ประโยควัดปากน้ำกรุงเทพมหานครเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระศรีวัชรศาสตร์บัณฑิต พระมหาชินบัตรชินนะลาโย ปริญญาธรรม 9 ประโยควัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามจังหวัดราชบุรีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระเมธีวัชรยานบัณฑิตพระมหาบัณฑิตปัณฑิตเมธีปริญญาธรรม 9 ประโยควัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระศรีวัชรศาสตร์บัณฑิตพระครูภาวนาธรรมโคสิทธิ์วัดโพชัยจังหวัดหนองคายเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระภาวนาวัชรมุนีพระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระสุธีวัชรบัณฑิตพระครูอรุณสุตาลังการวัดแจ้งจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่า พระวัชระพุทธิบัณฑิต พระมหาสุรศักดิ์ปัจจตนะเสโน ปริญญาธรรม7ประโยค วัดราชสิทธาราม ราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระสิทธิวัชระบัณฑิต พระครูวาปีจันทคุณ วัดหนองแคนจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ มีนามว่าพระวัชระคุณบัณฑิต
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยที่จังหวัดหนองบัวลำพู ที่หอประชุมโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 974 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยและมอบแก่ราษฎรอำเภอนาวังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบพร้อมลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ตำบลนาเหล่าอำเภอนาวัง 3 ครอบครัวซึ่งเป็นผู้ป่วยทุพพลภาพและผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ในการนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูณห้องประชุมโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์อำเภอนาวังโดยองคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรในแต่ละส่วนราชการเพื่อน้อมนำไปปรับแผนในการช่วยเหลือให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อนพร้อมทั้งให้เฝ้าระวังและแจ้งเตือนประชาชนให้ติดตามสถานการณ์การเกิดพายุฤดูร้อนด้วย
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะไปตรวจเยี่ยมเรือนจำจังหวัดนราธิวาสสนองพระราชดำริเพื่อสร้างการเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมเรือนจำแห่งนี้ควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 30 ปี ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายหญิง 2,915 ราย มีโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย มีการตรวจสุขภาพผู้ต้องขังที่สัมผัสอาหารปีละ1ครั้ง มีโรงเรียนขออภัยครับ มีโรงเลี้ยงอาหาร7แดน เป็นสัดส่วนและสะอาดตามมาตรฐาน มีพยาบาลวิชาชีพ 5 คน พยาบาลเทคนิค 1 คน นักจิตวิทยา 1 คน และอสรจ.
120 คน โดยมีการตรวจรักษาโรคทั่วไปทันตกรรมและโรคผิวหนังเดือนละครั้งโรคติดต่อไม่เรื้อรังสัปดาห์ละครั้งด้านจักษุปีละครั้งตรวจสุขภาพจิตเดือนละ4ครั้งและตรวจด้วยระบบ telemedicine แก่ผู้ต้องขังจิตเวชเดือนละครั้งมีผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิต 91 คนและได้รับการรักษาดูแลทุกคนมีมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขมีมุมราชทัณฑ์ปันสุขเคลื่อนที่และมีเครือข่ายเข้าไปพัฒนาพฤตินิสัยอาทิกิจกรรมศาสนาบำบัดอาชีวบำบัดและศิลปะบำบัดปัจจุบันมีผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์2รายมีเด็กติดมารดาต้องโทษ2คน ส่วนสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาสอำเภอเมืองมีเด็กและเยาวชนในความดูแล 28 คนส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายมีพยาบาลวิชาชีพ 3 คนนักจิตวิทยา 2 คนมีโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายมีการคัดกรองและประเมินสุขภาพจิตด้วยแบบคัดกรองทุกคนมีเด็กและเยาวชนที่มีปัญหา 8 คนได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลแม่ข่ายต่อเนื่องมีการตรวจพิสูจน์หาสารเสพติดในปัสสาวะและเส้นผมโดยสุ่มตรวจปัสสาวะทุกเดือนและตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของเด็กเยาวชนและเจ้าหน้าที่ทุก 3 เดือนปัจจุบันไม่พบสารเสพติด ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจโดยเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางจังหวัดนราธิวาสและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาสมีห้องราชทัณฑ์ปันสุขสำหรับรักษาผู้ต้องขังป่วยแยกจากผู้ป่วยทั่วไปเพื่อพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและความปลอดภัย
ส่วนที่เรือนจำกลางยะลาควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 30 ปี มีผู้ต้องขังชายหญิง 2,068 คน มีโรงพยาบาลยะลาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย โอกาสนี้องคมนตรีเปิดมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข เพื่อให้บริการหนังสือแก่ผู้ต้องขัง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลแม่ข่าย อุทยานการเรียนรู้ทีเคพาร์ค ศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา ห้องสมุดประชาชนและภาคเอกชนจากนั้นเยี่ยมชมสถานพยาบาลซึ่งมีพยาบาลวิชาชีพ 6 คน นักจิตวิทยา 2 คน และอสรจ 75 คน จะมีแพทย์เข้าตรวจโรคทั่วไปเดือนละ 4 ครั้ง และจิตเวชเดือนละ 1 ครั้ง ทันตกรรมเดือนละ 4 ครั้ง และให้คำปรึกษาผ่านแอปพลิเคชันไลน์กรณีฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง มีศูนย์ฟื้นฟูผู้ต้องขังติดยาเสพติดในเรือนจำ และติดตามดูแลผู้ต้องขังที่พ้นโทษที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต ปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยจิตเวช 43 คน ได้รับการรักษาต่อเนื่องทุกคน ส่วนที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนยะลา มีเด็กและเยาวชนชายในความดูแล 68 คน ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายและยาเสพติด มีพยาบาลวิชาชีพ 2 คน นักจิตวิทยา 2 คน มีโรงพยาบาลยะลาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจพิสูจน์หาสารเสพติดในปัสสาวะและเส้นผม มีการสุ่มตรวจปัสสาวะทุกเดือน และตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะเด็ก เยาวชนและเจ้าหน้าที่ทุก 3 เดือน มีการคัดกรองสุขภาพจิต และประเมินสุขภาพจิตด้วยแบบคัดกรองทุกคน พบเด็กมีปัญหา 9 คน ได้รับยาต่อเนื่องอาการดีขึ้น สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ หลังการปล่อยตัวจะส่งข้อมูลให้กับโรงพยาบาลตามภูมิลำเนาเพื่อรับการดูแลอย่างต่อเนื่องและมีการจัดการศึกษาสายสามัญและสายอาชีพและฝึกวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้นและระยะยาว จากนั้นเดินทางต่อไปที่โรงพยาบาลยะลาซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายสนับสนุนยาและเวชภัณฑ์แก่เรือนจำกลางยะลาและศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนยะลามีการตรวจรักษาด้วยระบบ telemedicine สามารถรับการวินิจฉัยและตรวจรักษาจากแพทย์และแพทย์เฉพาะทางได้ตลอด 24 ชั่วโมงทำให้ผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีและมีห้องสำหรับผู้ต้องขังป่วยแยกจากผู้ต้องขังขออภัยค่ะแยกจากผู้ป่วยทั่วไปเพื่อพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย
ต่อจากนั้นเดินทางไปยังเรือนจำกลางปัตตานีควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 30 ปีมีผู้ต้องขังชายหญิงรวม 2,149 คนมีโรงพยาบาลปัตตานีเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย ในการนี้องคมนตรีเปิดสถานพยาบาลหลังใหม่สร้างขึ้นทดแทนหลังเดิมที่เสียหายจากเหตุจลาจลภายในเรือนจำเมื่อปี 2559 ปัจจุบันมีพยาบาลวิชาชีพ 6 คนนักจิตวิทยา 2 คนและอสรจ 100 คนดำเนินงานด้านสาธารณสุขแก่ผู้ต้องขังเช่นตรวจคัดกรองโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อประเมินสุขภาพจิตคัดกรองการใช้สารเสพติดมีแพทย์เข้าตรวจผู้ต้องขังจากโรงพยาบาลแม่ข่ายทุกเดือนและดำเนินงานตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตสำหรับผู้ต้องขังเช่นโรงเลี้ยงสูทกรรมและที่นอน ด้านการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคและฟื้นฟูสมรรถภาพพื้นฐานตามกลุ่มวัยมีการจัดพื้นที่ในการฟื้นฟูสมรรถภาพเช่นพื้นที่ออกกำลังกายและคัดกรองโรคซึมเศร้าในผู้ต้องขังสูงอายุ สำหรับโรงพยาบาลปัตตานีเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางปัตตานีและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปัตตานีมีห้องรักษาผู้ต้องขังป่วยแยกจากผู้ป่วยทั่วไปและมีบริการตรวจรักษาด้วยระบบ telemedicine เพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพไม่จำเป็นต้องไปที่โรงพยาบาลสามารถรับการวินิจฉัยและตรวจรักษาจากแพทย์และแพทย์เฉพาะทางได้ตลอด 24 ชั่วโมง สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปัตตานีมีเด็กและเยาวชนชายหญิงในความดูแล 37 คนโดยส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายและยาเสพติดมีพยาบาลวิชาชีพ 1 คนนักจิตวิทยา 2 คนมีโรงพยาบาลปัตตานีเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าไปตรวจสุขภาพทั่วไปและตรวจสุขภาพจิตพบป่วยจิตเวช 2 คนมีการจัดทำแนวทางดูแลและการส่งต่อร่วมกับเครือข่ายสาธารณสุขอบรมบุคลากรให้มีความรู้และทักษะในการดูแลเด็กและเยาวชนจิตเวชมีกิจกรรมศาสนาบำบัดทำกิจกรรมตามศาสนาที่นับถือเช่นโครงการถือศีลอดและโครงการค่ายจริยธรรม